โอ้มานี้นานจังอ่ะ
I'm so sorry นะ
หิวยังอ่ะ ไปตลาดกันปะ
ฉันว่าฉันหิวแล้วล่ะไป ปาง วันเนี้ยเธอทำอาหารให้ฉันกินหน่อยได้ไหม ฉันอะอยากกินอาหาร local ของที่นี่มาก
จริงเหรอได้ดิ แต่ว่าสนใจไหมเป็นผู้ช่วยเราปะ
โอเค แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องไปซื้อ ingredients ก่อนปะ หืม อร่อยมาก
ใช่ไหมล่ะ อร่อย มันเป็นสิ่งเดียวอะที่พี่เราชอบทานให้กินบ่อยๆ คือแบบ ตอนนั้นอะเราทำกับข้าวไม่เป็นเลย ก็มีพี่เราอะที่ชอบทำให้กิน
วางก่อนปาง ทานข้าวก่อน เดี๋ยวเครื่องอื่นหมดหรอก
โถพี่ปั้น น้ำเงี้ยวอีกแล้ว วันหลังน้องขอสั่งพิซซ่ามากินบ้างนะ
ก็มีแต่น้ำเงี้ยวแหละ ที่แม่เคยสอนอะ และพี่ก็มั่นใจเมนูนี้ที่สุดด้วย ฮัลโหลครับ อ๋อ พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับ
โหลปางที่ไปทำอะทำยัง
เออ คือทำแล้ว
ทำแล้วแล้วอยู่ไหน
แต่ขอหาก่อน
ส่งพรุ่งนี้แล้วนุ้ย
เออนะแค่นี้แหละ ไหนวะ
ปาง ปาง
นี่มันอะไรอะ ตอบ นี่มันอะไรอะพี่ปั้น พี่ปั้นเป็นอะไรอะ ทำไมไม่บอกน้องเลยอะ แล้วไหนอะที่เราอยู่ด้วยกันตลอดไปอะพี่ไม่รักน้องแล้วเหรอ เป็นไรไม่บอกกันเลยอะ ไหนที่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะ
เอา หิวไหม อยากกินอะไรเปล่า
น้ำเงี้ยว น้องอยากกินน้ำเงี้ยว แต่ พี่ปั้นสอนน้องทำได้ไหม
อืม งั้นเดี๋ยวปางไปเตรียมตัวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซื้อของที่ตลาดด้วยกัน คิดดีแล้วเหรอถึงอยากกินน้ำเงี้ยวอะ
คิดดีแล้วเพราะว่าพี่ชอบทำให้กินบ่อยๆอะ
อืม เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้างในนะ เราไปซื้อผักก่อน
ซื้อผัก
ใช่
ร้านไหนอะ
นี่ข้างหน้านี่ไง
พี่ปั้นรู้ไหม ทุกครั้งที่ทาน น้องรู้ว่า พี่อยู่ตรงนี้เสมอนะ
Sorry to hear that นะปาง ฉันว่า น้ำเงี้ยวคือ the best เมนูของฉันเลย ถ้ารอบหน้าเธอทำเมนูนี้อีก call me นะ
อืม โอเคไปกินกันเถอะ เนี่ย